ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่
ใจกลางฮาราจูกุ
กดไทยอิน
นางไม่ให้บอกว่าเราออกมาที่ดองกี ฝากกระเป๋าด้วยนะคะเลเน่อีดิทค่ะ บายตาต้าค่ะ คือประเด็นอะวันนี้เขาไม่ได้ชวนแต่อยากมาเอง เพราะว่าที่นี่เห็นว่าเป็นแหล่งรวมวัยรุ่นยุคใหม่อย่างพวกเรา
ไหนว่าวัยรุ่น
แต่ วัยรุ่นมาก
วันนี้เรามาที่นี่เพื่อจะมาเล่นเบสบอลกันค่
ไม่ใช่ เอ อ
เอาแล้วเราไม่ลงไปเดินข้างล่างหรอ
ะ
ก็ช็อปก่อนก็ได
ก็ช็อปด้วยทำทุกอย่าง
้แล้วแต่ว่าพอยก็คืออยากจะตีเบสบอล
เรามาเล่นเกมดีกว่า
แข่งอีกแล้วเหรอ
ไม่ แข่งทุกเทป
ผู้หญิงอยู่ด้วยกันต้องมีการแข่งขัน ใครแพ้ในการตีเบสบอลวันนี้ ใส่ชุดคอสเพลย์ที่เพื่อนเลือกให้
ถามจริง
คนชนะเป็นคนเลือก
อุ้ยเขาใช้ญี่ปุ่นเหรอ
อันนี้คิดนานปะเนี่ย
เออ มันมีชุดคอสเพลย์อยู่ข้างบนค่ะไปไปไปตากล้องทางเนี้ย
เออ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ชั้นสอง
ชั้นสองชั้นสองเนี่ยจะเป็นโซนของเครื่องสำอาง
โอ้
ดูมาร์กสิ
เอง
มาร์กโคตรใหญ่
มึงใช้ได้ประมาณแปดปีอันเนี้ย
แต่อันเนี้ยดีมากเลยนะ เราเคยซื้อจากญี่ปุ่น
ไม่แต่ประเด็นก็
ดีโคตร
เอ้ยกูเอาอันนี้ได้ปะ
อะไรอ่ะ
นี่
ที่กัน
ที่โกนคิ้วแบบเป็นตือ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 เหมือนช่างใช้อ่ะ
เหรอ
ได้ของกันเร็วมากนี่งงก็ได้แล้ว
เฮ้ยสองร้อยกว่าบาทเอง เอาอันนี้ดีกว่าค่ะ
มีเต็มโม
เธอ
แล้วฉันอยากรู้ว่าราคามันแบบ
ไปเหนือราคาเข้าญี่ปุ่นหรือเปล่าวะอันนี้ก็ไม่อาจทราบได้แต่เขาบอกว่าราคาถูก เปรียบเสมือนว่าเราไปช้อปปิ้งที่ญี่ปุ่นเลยนะคะคุณผู้ชมที่เนี่ย เอา ก็คือเดี๋ยวเราจะมาเลือกชุดคอสเพย์กันนะคะคุณผู้ชม
นี่
ถ้าเกิดว่าใครแพ้เนี่ย
ใส่เดิน
คนนั้นน่ะก็จะต้องใส่เดิน
ชุดนี้กวางได้ใส่แน่นอน
มึงเลือกเหรอ มึง
อันนี้
กับชุดนี้ชุดนี้
เลือกที่
ชุดนี้
อีต้าใส่จ้ะ
ชุดนี้ให้กูใส่จ้า
ไหนกัน
มึงชุดนี้ได้ไหม
แล้วแต่ว่าคนชนะเนี่ยอุ๊ย
นี่
ไม่ได้ กูว่าใส่ชุดเนี้ยคนแตกตื่นกันทั้งห้าง มึงเอางี้
ไม่เอากูไม่ใส่หน้าอยู่ดี
ถ้ากูชนะกูเอาอันนี้ไม่ไม่เห็นหน้า
กูไม่ใส่เด้อถ้ากูแพ้
ไม่ได้
คุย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 
ไม่ได้ต้องสู้ๆ
เหมาะมาก เพราะว่าหันไปหน้ากล้อง สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
อันนี้
ต้องเดี๋ยวนี้ ต้าผมนี้เลยนะความสวยหายเลยนะ
มันก็น่ารักนะเหมือนคุณนายเอมม่า
มึง
คุณนายเอมม่าสมธา
ไอ้ต้าเป็นไง้ล่ะ
ได
อ่ะ
เปิดหม้อไม่มีไม่มีข้าวสุกร้านมาเปิดกระปุก
ไม่มี ไม่มีข้าวสุก กระปุก
เปิดหม้อไม่มีไม่มีข้าวสุกหันมาเปิดกระปุก สรุปค่ะ เราเลือกกันชุดนี้นะคะ ตกลงกันแล้ว
หัวสีหัวสีเอาสีอะไร
สีชมพูนี่แหละเนาะเออ
สีชมพูเหอะมี
สีชมพู
ชมพ
กระป๋อง
เพราะว่าสีอื่นน่ะจะกลัวจะลัง
ู
กลัวจะลังเป้า
เป้า ความสูงต่ำของเป้าแต่ละคนน่ะมันไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันถ้าเกิดกูสูง
อืม เป็น free size ไหมอ่ะ
ขนาดนี้ปุ๊บแล้วกูใส่อันนี้ อืม
ตอนนี้เนี่ยอยากนำเหนออันนี้มากเลยอ่ะ
น้ำหนึ่ง
มันทำไมอ่ะ
มันเป็นไข่ที่สดมาก แล้วก็คือตอกมาแล้วกินได้เลยเป็นไข่สดอ่ะใช่เป็นพวกไข่ออนเซ็นแบบ
อ๋อที่มันเป็นเหมือนไข่ออนเซ็นอะนะ
อ๋อแต่มันจะมีมันจะมีของไข่ญี่ปุ่นที่เขาวิจัยกันมาไงคือไข่สดอะไข่ดิบอะอันนี้จะแบบไม่เหม็นคาวแล้วก็สามารถกินได้โดยไม่มีเชื้อโรค
อันนี้อร่อย
นี่เธอ มันมีของสดด้วยนะ
ต่างๆ
ไก่โคตรสด ใช่
อย่างเงี้ยเวลาทำชาบูอะไรอย่างเงี้ยสบาย
ก็คือใคร
เลิศ
เลยเนาะ
ใครอยากทำอาหารญี่ปุ่นอะวัตถุดิบที่นี่คือจบซูเปอร์มาร์เก็ตของญี่ปุ่นหมดที่เลิศคืออะไรรู้ไหม
นี่จ้ะนี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ใครจะทำชาบูไม่ต้องไปทำเองจ้ะนี่
จริง แล่ให้เราจ้
เออ แล่มาแล้
นี่แล่ให้
า
ว
เลยจ้ะ
นี่ไง
แล้วมี
มีเนื้อด้วยจ้ะ
นั่นไงนั่นไงอันนั้นน่ะ
ไม่แล้วมันมีความบางให้เลือกทุกขนาดทุกขั้นตอนนี่เลย
เนื้อจากญี่ปุ่น
โอ้ my god โอ้ my
นี่เลย
โกเบมีเนื้อโกเบด้วยนะ
ไม่อันนี้มาจากญี่ปุ่นเลยเหรอ
อันนี้คือเนี่ยแพ็คเนี่ยพันกว่าบาทแต่ใช่แต่เชื่อว่า
จริงเหรอ
นี่
เนื้อเนี่ยอย่างดีแล้วก็สไลด์ให้แล้วเรียบร้อย
เนื้อนี่ฮอกไกโด นี่นะคะฮอกไกโดนะคะ
ขอใกล้เด้อ
สำเนียงสุพรรณ
ให้เบนพูดภาษา
ฮอกไกโด และตรงจุดนี้จะบอกเลยว่าเหมือนยกตลาดปลาที่ญี่ปุ่นมาเพราะว่าเราสามารถสั่งซื้อปลาตรงนี้แล้วเขาก็แล่ให้เราตรงนี้แบบนี้เลยอะค่ะคุณผู้ชมโสดจริงๆมีปลาทุกอย่างเฮ้ยแต่มันมีหลายอย่างแล้วเขาสามารถทำให้ได้
ค่ะ นี่ไงปลาสด อะไรนะ
ฮะ
เลยจริงๆเหมือนมาตลาดปลามาที่เนี่ยเหมือนครบทุกอย่างเลยเนาะซูเปอร์มาร์เก็ต
เพื่อนคะ ก็คืออยากเล่นเกมแล้วได้ไหม
ได้ค่ะ
พอแล้วค่ะ
ไปค่ะอีอีเบนยังสรรหาของกินอยู่
ไปค่ะ เจอกันข้างบนเลย
ค่ะก็เดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปเลย
อยากเล่นอันเนี้ยน่ารัก
ใจเย็นก่อนลูก
อันนี้มันเหมาะกับเราใช่
หยุดหยุด
นี่
มานี่เราจะไปตีเบสบอล
มันน่ารัก
ข้างใน
ไม่กูอยากเล่นไปเล่นมาเหมือนฮัลโหลคิตตี้อ่ะ
พักอันนี้ก่อน
แวะไปก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ใจเย็นๆจุดประสงค์ของเราคือตีเบสบอล
ก็ได้
และตอนนี้นะคะพวกเราก็พร้อมแล้วค่ะที่จะไปแข่งเบสบอลกันเข้าไปข้างในค่ะไป
ไม่ใช่แล้ว
ถามจริง โยนมาอย่างเงี้ย ตีเบสบอลอย่างเงี้ย มึงดูด้วยนะ
ประเด็นคือทั้งชีวิตจะเกิดมากูไม่เคยเล่นเบสบอลเลยตีเทนนิสกูยังไม่โดนลูกเลยให้กูตีเบสบอลกูจะโดนไหม
ตุย
โอ้โหอีกวางตาเหล่วะตีแบดอีกวางตีลงเงี้ยจ้ะ
สบายไป ไม่แต่จริงๆแล้วมันมันเป็นเลเวลนี่มันมีเลเวล มันมีช้ามากปกติปานกลางเลือกเอาเราเดี๋ยวเราค่อยดูว่าเราจะเอาขนาดไหน
อ๋อ โอเค ระดับพวกเราอะอย่างอย่างพวกเราต้องระดับอะไรคะ
Easy <laughs> กูบอกเลย เดี๋ยวเราแนะนำกติกากันนิดนึงนะคะคุณผู้ชมก็คือเราจะต้องเล่นทีละคน แล้วก็นับจากสกอร์เลยว่าใครตีลูกได้เยอะที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เราไม่ได้แข่งกันแค่สี่คน เรามีแขกรับเชิญมาด้วย
ไม่เดี๋ยวเกริ่นก่อนที่หลายคนถามว่าอาทิตย์แบบที่ผ่านๆมาตาต้าหายไปไหน
ตาต้าหายไปไหน
ตาต้าไปพาคนนี้มา
นี่คือเหตุผลที่อีต้าหายไป
เฮ้ยไม่จริง
อีต้าหายไปไหน อีต้าหายไปมีความรักนะคะ ตอนนี้เราก็เลยเอาความรักมาด้วย
ขอโทษครับ โอเค ว้าว
ใครก่อนใครก่อน
ต้าไปก่อนเลย อันนั้นก่อนไหม
อืมโอ้โห
อนันต์ด้วยมึงมึงถ้าอนันต์เล่นด้วยแล้วอนันต์แพ้อ่ะอนันต์ก็ต้องใส่ชุดคอสเพลย์นะยูต้องใส่ด้วย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวทำ
ดิวไหม
นะ ได้
ดิว
โอเคโอเค
ได้ อะไรนะ
ไม่บอก
บอกไปบอกมันวางแผนกันนะคุณผู้ชม
โอ้ยวันนี้ง่ายมากเลยครับพวกนี้อะเล่นกีฬาไม่เป็นไม่เก่งอยู่แล้วอ่ะอันนั้นก็ชนะแน่นอนอยู่แล้ว โอเคครับ
ทำไปให้กำลังใจแฟนอ่ะเหม็นความรัก ไม่ ลูกมันออกมาทางเดียว มันไม่ไปซ้ายขวา แต่ว่าประเด็นคือเห็นจุดสีขาวๆนั่นไหมเรียกว่าจุดโฮมรัน ถ้าเกิดว่าใครตีโดนอ่ะ จะได้รางวัลนะคะ
เร็วมากอ่ะ โอเค โอเคโอเค I will say <laughs>
แฟนเพื่อนก็เหมือนแฟนเรานั่นแหละ
อันนั้นเก่ง
อ้าว
ไม่ได้ค่ะว่าก็คือแสดงความยินดีกับพี่ชายไง
ดูเดี๋ยวดูเบนเดี๋ยวดูเบน
พี่หาที่จะโดนอ่ะ
ตอนนี้มาสรุปคะแนนก่อนนะคะ เต็มสิบนะคะอนันต์ได้เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าตีได้เกือบทุกครบอ่ะ
ที่เป็นได้สอง
สองลูกจากสิบลูกนะ เดี๋ยวมาดูว่าตาตาได้เท่าไหร่
ความรู้สึกเหรอคะ ไม่มั่นใจเลยค่ะ กลัวมันจะเข้าหน้าเข้าตัวมากเลยค่ะ แต่ไม่แน่อาจจะพลิกล็อกมา
เฮ้ยมาแล้ว
ชุดพร้อมมาก แต่ท่าไม่ได้เลย ไม่โดนเลยวะ แล้วชุดเปรียบเสมือนว่าเป็นนักกีฬาอ่ะ มึงตีลมทำไมอ่ะ
โดนนี่แหละพอใจแล้ว
กี่ลูกนะ
ไม่ได้สักลูกเลย ไม่อยากพูดเยอะ เพราะนี่ก็เล่นไม่เป็น
หมดแล้วลูก
หมดแล้วหมดแล้วเหรอพี่หมดแล้ว
ลุ้นลุ้นลุ้นได้แค่ลูกเดียวก็ไม่ต้องใส่ชุดแล้วตอนนี้
ขอให้ยิงไม่ได้ ขอให้ยิงไม่ได้สาธุ
เราอาจจะไม่ได้ก็ได้โธ่ ยากนะแค่บอกว่าง่าย
ไม่โดนเลยสักลูกเลย ยิงเอาแล้วนะเขาดีใจเหรอ
ยิงไม่โดนหรอก
หญิงไม่ใช่มาตียุงนะ อ่ะเอาอีไปของแม่นะ
ยากอ่ะ
เอาให้ได้หนึ่งลูก
เกียร์แล้วเนี่ยเกียร์แล้วเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องมีแมตช์ตัดสิน
มีโอกาส
แมตช์สุดท้ายตัดสิน
ไปใจวาง
ดูกูดิเดี๋ยวกูโชว์เดี๋ยวดูว่าคนเล่นเป็นอ่ะเล่นยังไง
ยากมาก มองไม่เห็นลูกเลยอ่ะ ลีลาลีลาเร็วๆดูต้องหูเร็วเป็นชุดที่แบบไม่ได้เข้าอะไรเลย
Power Ranger
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ขาดปกติ กางเกงในสีชมพูลายหมี
เหลือหญิงกับต้ามาดูว่ากันว่า
เอาจริงไม่อยากใส่เลยอ่ะ
มันไม่เห็นหน้าไหมต้า
กูอาย
ไม่เห็นหน้า
กลัวแล้ว
มีกระโปรงปีก
ไม่เข้า
ไม่เข้า
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
แมตช์สุดท้าย ดูนะคะว่าตาต้ากับหญิงหญิงใครจะเป็นคนใส่ชุด
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้
ผู้แพ้ อย่าซูมดิซูมอะไรขนาดนี้ อย่าอารมณ์เสียอย่าอารมณ์เสีย สีชมพูเหมาะกับตาต้ามากเลยอ่ะออกมาตรงนี้
ต้าไม่แต่เอาจริงๆมันไม่มีใครรู้ว่าเป็นต้านะ
อ๋อไม่มีใครเห็นคนดูรู้เป็นต้า ยังจะตามมาอีกเหรอคะ ไม่ต้องตามแล้วค่ะ จะลง นี่ก็น่ารักอยู่ล่ะอ๋อแต่อันนี้กุ้งของกูเนี่ย หายใจไม่ออก
เดินแบบเดินแบบ
ไม่อยากแค่นี้ไม่ได้
เราจะไปต่อกู้โร คือกีได้โย คือกีได้โย มาดีนะเซ เอาเพื่อน เพื่อน เธอมาจาก เพื่อนดิฉันค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าแบบว่าสนุกเนาะครบเนาะ
สนุกมาก
สนุกสนานกันไป
ที่นี่
สนุกที่ได้เห็นต้าใส่ชุด
ใช
ไม่แล้วเราจะบอกว่าอันเนี้ยเขาเหมาเป็นชั่วโมงด้วยนะ
่
คุ้มมากคือหนึ่งชั่วโมงสมมติจ่ายเงินแล้วอะเล่นได้หมดทุกอย่าง
ใช่
ใช่
วันนี้ต้องขอบคุณนะคะดีสปอร์ตนะคะ
ไม่ต้องเสียเงินอีก
ใช่ค่ะชื่ออะไรก่อน
ดีสปอร์ต
D Sport นะคะ
ดีสปอร์ต
สเตเดียม
Stadium
ค่ะ รีสอร์ทสเตเดียม
ซึ่งอยู่บนชั้น
อยู่ชั้นห้า
ห้าของดองของดอง่กินะคะ
ใช
ซึ่งที่เนี่ยจ่าย หนึ่งร้อย บาท เล่นได้หนึ่งชั่วโมงเล่นอะไรก็ได้ถ้าใครสนใจก็มาได้นะคะ
ก็ดี
แล้วก็มาสนุกสนานแบบพวกเราได้เลย
แล้วมันมีเกมอีกหลายอย่างนะ
ถ้ามาถึงก็
มีปีนเขา มีอะไรอย่างงี้ด้วยนะแต่เราไม่ได้เล่น
ใช่ใช่สำหรับเด็ก
มีคอร์ดแบด
ไง
เหมาะมากถ้าใครมีลูกเล็กก็มาเล่นได้ที่นี่
ด้วย
ใช่ค่ะ เอาเป็นว่านะคะวันนี้นะคะฝากติดตามชะนี
ค่ะ
freestyle อี พี ต่อไปด้วยนะคะ ว่าเราจะพาไปไหน แล้วเราก็จะมาแข่งขันอะไรกัน
ใช่ค่ะ
แล้วใครจะถูกลงโทษ
แล้วก็ห้ามลืม
โอ้ยเร็ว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 
ไม่แล้วก็ห้ามลืมต้องกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนเอาไว้ด้วย
ใช่ค่ะ
เวลาลงคลิปอะไรจะได้เห็นนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ฝากแชร์ด้วยนะคะ ยอดแชร์ก็มีความหมายนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ